ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะวันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยส่วนรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เก้าถ้วยช่วงนี้นะคะ น้ำหนักตัวจะขึ้นนะคะเขาเรียกว่าอาหารการกินนะคะอุดมสมบูรณ์กินเยอะนะคะทานเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะได้ ไปกินไปทานนะคะอาหารกับคนที่ถูกใจนะคะไปกับคนที่รู้ใจหรือบางคนก็ไปกับคนในครอบครัวเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะเกี่ยวข้องกับการกินการทานนะคะนะค่อนข้างจะ ความสุขนะคะสิบไม้เท้านะคะด้านของการงานนะคะมีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายวันนี้งานเยอะด้วยนะคะงานมากนะคะใครที่ทำงานประเภทโกดังหรือว่างานโรงงานใหญ่ๆนะคะอาจจะมีโอกาสต้องยกของหนักๆได้ด้วยแต่เราเป็นคนที่อดทนอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่า อึดนะคะอดทนนะคะความรับผิดชอบเกี่ยวกับการงานทำได้ดีนะคะหนึ่งถ้วยนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้หรือว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะคะบางคนปวดแข้งปวดขาความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจบางคนอาจจะเจอกันในสถานที่คนหมู่มากหรือตามร้านอาหารได้ด้วยนะคะ โชคลาภวันนี้โดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะนะเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้นะคะเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าสองศูนย์หนึ่งนะคะเก้าสองศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ สี่ไม้เท้า อัศวินดาบนะคะ The Emperor คนวันจันทร์ดวงดีนะคะในเรื่องของการงานเขาเรียกว่ามีโอกาสเติบโตหรือการงานที่มีความมั่นคงนะคะ นะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีดวงเดินทางนะคะบางคน ได้รับคำสั่งจากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าโดยเฉพาะงานทางด้านหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะเขาเรียกว่าโดนคำสั่งแบบสายฟ้า ฟาดนะคะนะเขาเรียกว่ารีบไปรีบกลับนะคะความรับผิดชอบเกี่ยวกับการงานวันนี้นะคะงานเยอะทำงานทำงานออกมาได้ดีนะคะ รวมทั้งใครบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษานะคะการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการใช้รถใช้ถนนช่วงนี้นะคะแปดดาบอัศวินดาบนะคะต้องระวังด้วยนะคะมีโอกาสซ่อมรถนะคะมีโอกาสเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะในเรื่องของการเงินนะคะ มีรายจ่ายก็อย่างที่บอกบางคนนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะหรือว่าใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนก็ต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติหรือเป็นคนในหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่ศูนย์สี่แปดนะคะสี่ศูนย์สี่แปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะสิบไม้เท้า วันนี้งานเยอะนะคะนะมีการงานที่มีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะมีดวงเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับการงานการติดต่องานการประสานงานนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะวันนี้งานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ The Sun นะคะความดวงดีความดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะใครรองานอยู่ก็จะได้รับข่าวดีหรือใครที่ทำอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้าเข้ามานะคะ Temperance การ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะค่อนข้างจะเด่นด้วยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะช่วงนี้นะคะคนโสดนะคะจะพบคนถูกใจนะคะเป็นคนหน้าตาดีนะคะเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะหรือว่าบางคนเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ศูนย์เก้าสี่นะคะศูนย์ศูนย์เก้าสี่นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสี่ไม้เท้า The Moon นะคะช่วงนี้คนวันพุธนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะบางคนตื่นเช้านอนดึกนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้เข้ากะดึกหรือเปล่านะคะบางคนก็อาจจะดูหนังดูละครนะคะเรียกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะในเรื่องของการงานนะคะขยันนะคะกระตือรือร้นนะคะหรือว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะประเภท ร้านโชห่วยนะคะหรือว่า ร้านเกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวนะคะบางคนเปิดบ้านเป็นออฟฟิศนะคะได้ด้วยนะคะนะก็ยังเจมตลาดได้ดีนะคะราชินีดาบนะคะมุ่งมั่นเข้มแข็งนะคะต้องอดทนเนาะต้องรอดต้องไหวนะคะต้องผ่านไปให้ได้นะคะเขาเรียกว่าคนแกร่งนะคะในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะสิบดาบนะคะความว้าวุ่นความสับสนนะคะกังวลเกี่ยวกับหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะบางคนนะคะเป็นห่วงคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะบางคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณแม่หรือว่าคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะณช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะนะการเงินนะคะ เขาเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะในช่วงนี้อาจจะก็เรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะคนโสดนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานซะมากกว่านะคะโชคลาภนะคะ อายุคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสี่แปดศูนย์ศูนย์นะคะสี่แปดศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันพฤหัสนะคะสี่ดาบนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสเขาเรียกว่าใครหลายๆคนนะคะอยู่ในช่วงของการรอนะคะบางคนรอบางสิ่งบางอย่างรอจังหวะรอเวลานะคะรอโอกาสนะคะ Tower Tower สี่ดาบนะคะระวังจะเขาเรียกว่า ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะนะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะต้องรอบคอบนะคะในการใช้รถนะคะมีโอกาสเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเล็กใหญ่ก็ต้องไม่ประมาทนะคะ นะเราก็ต้องรอบคอบไว้ก่อนนะคะมีดวงเสียเงินนะคะก้อนใหญ่ด้วยนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการปลูกสร้างก็ได้นะคะนะซ่อมแซมปรับปรุงโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยนะคะเก้าเหรียญนะคะแต่เราเสียเงิน มีดวงเสียเงินก็จริงนะคะแต่เราก็มีเงินเข้ามานะคะเรียกว่ายังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะเสียก้อนใหญ่ก็มีโอกาสได้ก้อนใหญ่นะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะนะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ นะธุรกิจการค้าการขายนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะหลังเที่ยงไปแล้วนะคะนะก็เขาเรียกว่าธุรกิจยังไปได้อยู่ไม่เงียบเหงาซะทีเดียวนะคะสอง ดาบนะคะนะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงมีโอกาสต่อสัญญาใหม่ด้านของการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานเขาเรียกว่าจุดหักเหนะคะ นะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ระวังโทรศัพท์มือถือนะคะมีโอกาสตกแตกตกหล่นสูญหายมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมหรือเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมแซมปรับปรุงเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ รวมทั้งนะคะจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยนะคะหรือว่าบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสี่ หกเก้าสองนะคะสี่หกเก้าสองนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์นะคะสี่ไม้เท้านะคะ The Hierophant ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะจิตใจดีงามนะคะนะเขาเรียกว่าบางคนชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธินะคะหรือว่ามีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะนะไปขอพรนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะธุรกิจการค้าการขายนะคะจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะนะธุรกิจมีความมั่นคงดีนะคะ นะใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะสามถ้วยนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากบางคนก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงงานฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะแต่งงานนะคะงานขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะหนึ่งเหรียญคนดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้นะคะจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะจะได้รับข่าวดีบางคนมีโอกาสได้รับเงินโบนัสได้รับเงินปันผลนะคะหรือมีโอกาสซื้อทองซื้อของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนนะคะนั่นเขาเรียกว่าการ ความดวงดีความดวงเฮงใครรองานอยู่ก็จะได้งานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ดึงไปทำงานด้วยนะคะหรือว่าสนับสนุนนะคะบางคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้ด้วย ด้านของความรักนะคะ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนงานแต่งงานนะคะมีโอกาสได้รับเงินสินสอดนะคะได้ด้วยเขาเรียกว่าดวงดีดวงเฮงมีโอกาสได้บุตรหลานบริวารตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ส่วนใครที่ ยังเขาเรียกว่ายังเป็นโสดก็จะพบรักพบคนถูกใจนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ โชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข สี่ห้าสามหนึ่งนะคะสี่ห้าสามหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะแปดถ้วยช่วงนี้คนวันเสาร์มีดวงเดินทางนะคะบางคนเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนพักผ่อนน้อยมากนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะบางคนเกี่ยวกับการงานเข้ากะดึกหรือเปล่าหรือบางคนก็กังวลใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างคิดคิดวกไปวนมานะคะทำให้นอนไม่หลับหรือเกี่ยวข้องกับดูหนังดูละครก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สอง สองถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆ สามไม้เท้านะคะนะช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือบางคนอาจจะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ ระวังมึนนะคะมึนๆงงๆนะคะนะด้วยการที่พักผ่อนน้อยนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องต้องใช้รถใช้ถนนต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานอยู่กันคนละที่หรืออยู่บ้านเดียวกันทำงานสวนทางกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันก็ได้ด้วยนะคะบางคนกังวลใจเกี่ยวกับคนรักคู่ครองนะคะหรือว่ากำลังรอคอยคนรักคู่ครองอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะโดยเฉพาะที่อยู่ห่างๆกันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะใครบางคนยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตยังคิดถึงคนรักเก่านะคะคิดว่าคนรักเก่าจะต้องหวนกลับมานะคะต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่ๆนะคะแต่เป็นคนที่อกหักรักคุดมาด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขแปด แปด สอง สามนะคะแปด แปด สอง สามนะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ